ชียงรายได้จัดพิธีมอบไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานแก้อาการเดินแก่ผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสันร่วมกับสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดและเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายจัดพิธีมอบไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานแก่ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยใช้เป็นอุปกรณ์ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการก้าวเดินโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปาณิกาอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพระราชทานนามไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานเพื่อช่วยแก้ไขอาการเดินในผู้ป่วยพาร์กินสันโดยอาศัยแสงเลเซอร์สีเขียวที่ปล่อยออกมาจากไม้เท้าเมื่อผู้ป่วยมีอาการเดินติดเป็นสัญญาณกระตุ้นทางสายตาให้ผู้ป่วยก้าวเดินโดยมีนายเตชบุญนาคผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยฝ่ายบริหารเป็นประธาน
โดยสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยค่ะและเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายได้มีการพิจารณาคัดเลือกผู้ป่วยโรคพาร์กินสันในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงรายซึ่งมีอาการเดินผิดปกติหรือสูญเสียการทรงตัวและมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ของสภากาชาดไทยมีความต้องการไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานให้แก่ผู้ป่วยพาร์กินสันในพื้นที่ สิบเจ็ด อำเภอของเทศบาลนครเชียงรายรวมจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด รายค่ะทางนี้เพื่อให้ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันใช้เป็นอุปกรณ์นะคะช่วยเพิ่มความมั่นคงในการก้าวเดินและใช้แสงเลเซอร์ช่วยกระตุ้นให้ผู้ป่วยก้าวเดินได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ